สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจมิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์นะคะ วันนี้พบกับนู๋ป่านอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ป่านจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมเจ้ามิตซูบิชิไทรทันแอทลีท 4 Wheel ชุดแต่งแบบโคตรเต็ม ในราคาค่าตัวเพียง 1,156,000 บาทนะคะ และไม่ได้เต็มเพียงชุดแต่งเท่านั้น แคมเปญของเรายังจัดหนักจัดเต็มให้อีกด้วยค่ะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ และในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ จะมีชุดแต่งพิเศษทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันค่ะลูกค้าก็คือด้านแรกก็คือ ครอบไฟหน้า ครอบไฟตัดหมอก สกู๊ปหน้าแบบเท่ๆค่ะลูกค้า พร้อมกับชุดแต่งชุดท้ายคือสเกิร์ตด้านหน้าแบบมีไฟ LED โคตรเท่เลย ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าของเรานะคะ สามารถเลือกแบบเลือกลายได้ เดี๋ยวแอดมินของเราจะโพสต์ในรูปคอมเมนต์ด้านล่างให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของด้านข้างของเซลล์นะคะ เอาไม่ใช่ ด้านข้างของตัวรถค่ะ ด้านข้างของเรามีชุดแต่งทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นแรกเลย คิ้วล้อแบบหมุดนะคะ สุดเท่ ต่อไปนะคะ เป็นล้อแม็กลายดอกไม้สามารถเลือกลายได้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับยางซิ่งๆเลยนะคะ ตัวนี้ขนาดยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะคะ และชิ้นต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวเบ้ามือเปิดแบบดำด้านค่ะลูกค้าตัวนี้สามารถเลือกสีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีสีดำเงาดำด้านโครเมียมค่ะลูกค้าติดตั้งให้ทั้ง 4 ประตูเลยค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวกันสาดข้างตัวนี้ค่ะ ติดให้ 4 ประตูเช่นค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือราวหลังคาของเรานั่นเองค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นราวหลังคาแบบตรงรุ่นค่ะ สวยงามนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะลองดูนะคะตัวนี้ ท้ายนะคะ ชิ้นที่ 6 ของเรานะคะ ในส่วนของด้านข้าง จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบดำด้านค่ะ ลูกค้าตัวนี้สามารถเลือกสีได้มีดำเงาดำด้านและโครเมียมค่ะ และชุดแต่งชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ครอบไฟท้ายของเรานั่นเองค่ะ ลูกค้าตัวนี้ เนื่องจากไฟท้ายของเรานะคะ เป็นแบบ LED ก็เลยติดครอบเพิ่มไปอีกค่ะ เพิ่มความสวยงามดุและก็เท่ขึ้นไปอีก และตัวเบาะสีส้มตัดดำของเรานะคะ ก็จะเป็น signature ของเจ้าไทรทันแอทลีทตัวนี้เลยค่ะ มีเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ฝั่งคนขับตัวนี้ปรับได้ด้วย และโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับลูกค้ามิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์เท่านั้น ดาวเพียง 39,000 บาท ชุดแต่งครบชุด แบบตามที่ป่านรีวิวไปเลย หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปีค่ะลูกค้า พร้อมกับแคมเปญช่วยผ่อน ถึง 10 เดือนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแคมเปญพิเศษจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ สามารถติดต่อมาที่เพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์หรือที่โชว์รูมเราได้เลยค่ะ วันนี้ป่านขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ